สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เป็นไง
คนสวยอยู่กับป้าค่ะ รอถูกจ้าได้
เดี๋ยวอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลุงบอกอย่าดื้อ
โลชั่นโตเกียวได้นิดหน่อยโอ้มันหมานำกันจ้า
อย่าดื้อลุงบอก
โกเกียวเป็นผู้ชายโกเกียวก็ต้องอยู่กับพี่ลุงหนูอยู่กับป้าป้าเด็ก
ค่ะลูก ถูกอยู่จ้า เสียดายบ่ได้ซื้อใต้ดินไว้ป้าว่าซั่น
โตเกียวโตเกียวมานี่มานี่
336ซื้อแตลอตเตอรี่
โตเกียวเดินมานี่
ป้า
จ้าลูก
มามามา
ป้า
มาลูกมา
หืม
เรารีบออกนะ
หืม
หนูไม่อยากไว้แล้วอ่ะ
เอาป้าเพิ่งไลฟ์เองไงลูก
มาลูกมา
หนู
เดี๋ยวค่อยวาง
โตเกียวอย่าเฮ็ดจังสั้น
นี่ทำอะไรคะ
ห้ามเล่นห้ามเล่นเบิ้งเดี๋ยวลุงตีเลยนะ
จ้า
ป้า ป้า
โตเกียวอย่าบอกเล่นเบิ้งมา
จ้า
ป้า ไปถือก่อนทำไมอ่ะ
ฮะ
ป้าไปถือก่อนป้าถือทำไม
หาป้าหาป้า เอามานี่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 
เอาป้ากลับก่อน
เอามานี่มานี่มานี่
เนี่ยละลุง
เอาเย็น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  เอาลุงลุง
ถูกหวยจ้า
ไหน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 
ที่มามาไหมคะย่างย่างย่างลุงย่างย่างโชว์
เพื่อนอยากเล่นนะลุงมาให้เล่น
ป้าหนูอยากเล่นโทรศัพท์ป้าแล้วเนี่ย
เอาย่างย่างย่าง ไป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 
เอา
ย่างมาหาลุงย่างมาหาลุง
ป้าไลฟ์สด
หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น
มาแล้ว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 
เออไปดู iPad ไหมล่ะ iPad โน่นน่ะ
ไม่
เอาไหม iPad ลุงเอามาให้
เอา iPad ไหมล่ะ
ไม่
มาลูกมา
เพิ่นคือกอดอ่อนป้าดิฉะนั้นที่ตาเพิ่นคิดฮอดป้าวันนี้เพิ่นขี่รถคนละคันกับป้าเด้ เพิ่นขี่กับแม่เพิ่นได้หมดนี่
โตเกียว
วันนี้ใครนั่งรถกับแม่จ๋า
โตเกียวอย่าดื้อ
ไม่นั่งกับป้าเลยนะ
ไม่
ป้าแอนอยู่นี่ละจ้าเพิ่นเข้าไปในครัวเพิ่นเขาจะฮอดบ้าน
โตเกียว
เอา
20 บาท
กดออกดิ
เอาป้าไลฟ์สดอยู่ลูก
มากดออกเลย
นาริตาก็ไปเอา AirTag มาเล่นสิคะ
ไม่เอา
ไปเอา iPad มาเล่นไปลูกไป
ไม่เอา
ป้าไลฟ์สดอยู่
ไม่เอา
สวัสดี 1,500 ท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นาริตะ
เอามา
เอา
เอามา
FC จะคุยกับนาริตะเนี่ยล่ะ
ไม่
เอา <laughs> พี่น้องยังไงโทรศัพท์ป่าก็ไหลผิดเครื่องพอดีพอดี ไปเล่นเครื่องนั้นก่อนได้ไหมล่ะลูก
ไม่
เอานกเกียวอยู่กับใครล่ะนะ เกียวอยู่คนเดียวเหรอลูก อุ้ยอีลุงไปไหนครับ อีลุงไปไหนครับผมพี่น้องเมืองนอกเลยเดี๋ยวคนเดียว พี่โตไปโรงเรียนจ้า พรุ่งนี้กรุณาสระหัวนะคะ สระหัว่
ไม อ่ะ หนูไม่อยากจะทำ
พี่จ๋าไปดู iPad ไปลูกป้าไลฟ์สดอยู่
ไม่ ไม่
เดี๋ยว FC จะมาได้50 บาทเห็นถือเหล็กแม่นพี่น้องประเจียวโคตรบ่เบิด
โอ้ ไม่
นั่นไงอีลุงมาแล้ว
ได้เลยลูก
ลูกโทรศัพท์มาเห็นไหมเนี่ย เครื่องน่ะ
เอาของใคร
พี่น้องเดี๋ยวป้าเจ้าไล่ไม่เด้อเพิ่นเดี๋ยวเรียนเครื่องนี่ เครื่องข่อยไหม
อันนี้มาเล่นเครื่องนี้ก็ได้ลูกเนี่ย
ลูกไป
เอาเล่น เอา iPad ไหม อ่ะลูกอันนี้เอาเครื่องนี้
ไม่ มันไม่มี มันไม่มี TikTok ไม่
<laughs> ไม่ค่อยเห็นป้าว่ามื้อนี้ป้าอ้วนก็ไม่ให้กับข้าวซอยพี่น้องมื้อนี้ เราผัดบรอกโคลีกุ้งสด แล้วก็ทำอันข้าวเหนียวทุเรียนไปเพลพระพี่น้องมื้อนี้ ไปวัดนะคะ เราป้าอ้วนก็เฮ็ดกับข้าวซอยอยู่ มาเล่นบ้านป้าแจ๋วทุกวันแต่ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ ค่ะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เด้อจ้าเด้อ นี่แต่อยากได้โทรศัพท์เครื่องป้าไลฟ์เครื่องป้าบ่ไลฟ์ก็บ่เอา อย่าลืมเอาบอกก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะก่อน ยกมือขึ้นสวยๆก่อน ถ้างั้นป้าไม่ลงไลฟ์ ทำดีๆ เร็วๆ ทำดีๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนาริตามาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย ยิ้ม ยิ้ม <laughs> อารมณ์บ่ดี <laughs> สาวเนี่ยอารมณ์บ่ดีนี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ